เรือหลวงมันในทัพเรือภาคที่ 2 ลำเลียงน้ำจืด 200,000 ลิตรนะครับเข้าไปบรรเทาปัญหาภัยแล้งบนเกาะนกเภาตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงนานถึง 6 เดือนนะครับ ทำให้อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กที่เป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตประปามีปริมาณน้ำแห้งขอดครับ แห้งจนเห็นขอบอ่างนะครับไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค จากการสำรวจพบว่าเกาะนกเภามีประชากร 120 คนครับส่วนใหญ่ทำอาชีพประมงแล้วก็ทำเกษตรที่ผ่านมาอาศัยน้ำระบบประปาหมู่บ้านจากการเจาะบาดาลแต่ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงครับน้ำบาดาลไม่สามารถใช้บริการได้เพราะน้ำมีความเค็มไม่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ขาดน้ำอุปโภคบริโภคครับสำหรับพื้นที่บนเกาะเองก็จะมีอ่างเก็บน้ำแต่ว่าก็จะมีขนาดเล็กมากครับซึ่งขณะนี้ก็ไม่สามารถที่เก็บน้ำได้อย่างเพียงพอสำหรับการใช้นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะมีถังเก็บน้ำขนาด 5,000 ลิตรอยู่ 40 ถังนะครับซึ่งใช้ระบบน้ำบาดาลสูบขึ้นมาแต่ปัญหาที่เกิดในช่วงฤดูแล้งก็คือน้ำมีความเค็มนะครับการใช้ในการอุปโภคบริโภคก็จะเกิดความยากลำบาก
ด้านรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่าเรือหลวงมันในนำน้ำจืดจากเกาะสมุยนะครับมาส่งที่เกาะนกเภาโดยจะทยอยส่งวันละ 100,000 ลิตรครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับนอกจากนี้ยังพบว่ามีเกาะอีกหลายแห่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับที่ร้องขอให้ช่วยขนส่งน้ำจืดไปให้ต่อเนื่องครับ
ณตอนนี้ทางศรชลสุราษฎร์เองได้รับการติดต่อมาแล้วจากเกาะพะงันแล้วก็เกาะเต่านะครับ เราก็จะ จัดสรรเวลาแล้วก็จัดสรรเรือเนี่ยเพื่อบริการส่งน้ำให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ได้ประชาสัมพันธ์กับตามเกาะต่างๆ เรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดกระบี่ค่ะหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงใช้เครื่องบินขนาดกลาง2ลำขึ้นบินเพื่อทำฝนเทียมในพื้นที่จังหวัดกระบี่พังงาและภูเก็ตนะคะเพื่อบรรเทาภัยแล้งให้กับเกษตรกรแล้วก็เพิ่มน้ำในอ่างเก็บน้ำโดยเฉพาะบนเกาะพีพีที่กำลังเผชิญกับวิกฤตขาดน้ำอย่างหนักจนต้องแบ่งโซนกันใช้น้ำประปา ส่วนที่จังหวัดปัตตานีชาวบ้านควนลังงาร่วมกันละหมาดขอฝนหลังฝนทิ้งช่วงทำให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนกังวลว่าต้นทุเรียนที่กำลังจะออกดอกจะเสียหายค่ะซึ่งการละหมาดขอฝนตามวิธีของศาสนาอิสลามนี้ทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ